น้องบูนี้ทำอะไรบ้างนะคะ
วันนี้ทำ แก้ไขวีไลน์ใหม่อะค่ะ แล้วก็ยื่นยื่นออกมาเอาเพจคางออก
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็เก็บพวกเหนียงแบบดูดไขมันเก็บเหนียงค่ะ
อืม
ให้แบบกระชับขึ้นไปค่ะ
ค่ะแต่คุณหมอบอกว่าอาจอาจจะได้มาดึงหน้าทีหลังเนอะเพราะเราเคยแบบว่า
ใช่ค่ะดึงตรงนี้ใช่ไหม
ทำกรามทำโหนกอะไรอย่างนี้มาเนาะ โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
น้องบูวันนี้ทำอะไรไปบ้างนะคะ
วันนี้ทำเอ่อแก้คางเอาซิลิโคนคางออก แก้คางที่ยืดที่เคยทำตัดตัดกระดูก
ค่ะ
แก้วีไลน์อะค่ะ ใหม่หมดเลยใช่น็อตแปดตัว
แก้วีไลน์ใหม่ <laughs> เฮ้ยวันนี้สวยแล้วนะ
แก้น็อตใหม่แปดตัวออกหมดเลยแล้วก็ยืดเอาอ่ะ
อ่าฮะ
เอาซิลิโคนออกแล้วก็ยืดออกมา เอากระดูกเราอ่ะยืดออกมาเองวีไลน์ของเรายืดออกมาเองใช่
ใช่เอาซิลิโคนออกนะคะแล้วก็
ใช่
เอาเอ่อกระดูกยื่นออกมานะคะ แล้วก็ตัดวีไลน์ทิ้งด้วยอันเก่า
แล้วก็เก็บเหนียงเก็บใต้นี้ใช่
เก็บเหนียงดูดไขมัน
ตัดแต่ง
ปังไหม
ตามค่ะสิบสามวันเท่านั้น
<laughs> ปากรูปปากดูสวยขึ้นนะบู
ใช่ค่ะ เวลาดูพูดเพื่อนก็บอกว่าเวลาพูดดูแบบเห็นฟันล่างอะไรอย่างเงี้ยเรา
เพราะว่าน้องบูทำมารอบแรกคือแบบ
ปกติใช่
ปากชาแล้วพูดแบบผิดรูปไปเลยเนาะ
ใช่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 ค่ะ
โอเคค่ะรอหายปังแน่นอนนะคะ
ขอบคุณค่ะ
โอเคค่ะ ขอบคุณนะคะสะพรึงเลยอ่ะตอนเนี้ย